สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาโม Channel นะฮะ วันนี้ยามเช้านะครับพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ อ่าจะเรียกว่าบ้านทุ่งก็ไม่เชิงนะครับ ก็บรรยากาศแบบ ชนบทนิดๆแล้วกันนะครับ ยามเช้าๆนะฮะช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าแถวบ้านก็ ยังไม่เย็นมากนะครับ อุณหภูมิก็กำลังพอดีนะฮะ น่าจะอยู่ประมาณสักยี่สิบ ปลายๆนะครับ ก็ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะฮะ สังเกตนะครับเช้าๆนะครับ ตามชนบทนะฮะจะมีเสียงนกร้อง ตลอดนะฮะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูนี่ครับ อันนี้ไม่ใช่นกธรรมชาตินะฮะ นี่เป็นสมาชิกใหม่นะครับ ที่เรารับเข้ามา ในบ้านนะฮะ เนื่องจากว่า เป็นความฝันนะฮะตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ที่อยากที่จะเลี้ยงนก ในกรงแบบนี้นะฮะเพื่อนๆอาจจะ คนอาจจะว่าเอ๊ะไปเลี้ยงเขาในกรงทำไมทรมานเขาหรือเปล่านะครับ นกพวกนี้นะฮะไม่ใช่นกตามธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่นกตามธรรมชาติที่อยู่บ้านเรานะครับ เป็นนกจากต่างประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้จะ ถูกเลี้ยงนะครับ แล้วก็ถ้าปล่อยตามธรรมชาติเนี่ย อาจจะโดนพวกศัตรูตามธรรมชาติเช่นพวกเหยี่ยวพวกอะไรพวกนี้ล่าได้นะฮะ เนื่องจากว่าหาอาหารกินเองก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ แล้วก็ ด้วยสีสันนะครับเพื่อนๆดูนะฮะ สีสันสะดุดตาครับ มันจะหลบซ่อนศัตรูค่อนข้างยากมากครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องเลี้ยงในกรงเดียวนะฮะ ไม่ควรปล่อยให้ไปออกไปสู่ธรรมชาตินะครับ ก็เลยนะฮะเราฝันอยากจะเลี้ยงนกนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยชอบเลี้ยงแบบ กรงเล็กๆนะฮะรู้สึกว่ามันเป็นการ ทรมานนะฮะก็เลยนี่ครับ ต่อกรงมานะฮะ ไซส์นี้ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับสำหรับเราถือว่ายังเป็นไซส์แบบไม่เล็กไม่ใหญ่ จริงๆอยากได้ใหญ่กว่านี้นะฮะอันนี้ ให้ดูความสูงครับนี่เดินเข้าใกล้แล้วนะฮะ ทุ่มหัวนะฮะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับ ความสูง กว้าง อ่าเก้าสิบนะฮะยาวเมตรยี่สิบ ก็ ดูจากอันนี้ก็รู้แล้วนะฮะต่อเองแน่นอนนะครับ ดูนะฮะรอยผุปะ อ่าอันนี้ก็มารีวิวกรงให้ดูกันนะครับ ส่วนตัวนกข้างในเดี๋ยวไว้วันหลังนะฮะ รีวิวกรงให้ดูนะครับ เป็น กรงต่อเองนะฮะใช้เศษไม้นะครับ แล้วก็ตัวตะข่ายเนี่ย ก็เป็นตะข่ายที่เหลือนะฮะจากที่บ้านนะครับ เป็นตะข่ายไซส์ประมาณหนึ่งคูณหนึ่งเซนนะครับ เป็นเขาเรียกว่า ลวดอาร์คนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเป็นลวดเส้นเล็กมากฮะ ลวดอาร์คแต่ว่าด้วยขนาดนกแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นนกที่ไม่ได้ กัดกรงมากนะครับ ก็เอาอยู่นะฮะลวดประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีตั้งอยู่กลางแจ้งนี้น่าจะเป็นลวดแบบเคลือบนะฮะ มันจะมีแบบเคลือบที่เป็นสีเขียวๆนะครับ แต่อันนี้เป็นลวดแบบเหลือใช้ของเรานะครับ ก็ใช้ไปก่อนฮะ เดี๋ยวค่อยปรับปรุงใหม่นะฮะ รีวิวให้ดูกัน สั้นๆนะครับสำหรับกรงนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เราวัดขนาดให้พอดีกับตัว ตาข่ายนะฮะ ตาข่ายเนี่ยกว้าง เก้าสิบ นะครับ เราก็เลยทำกรง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ แล้วก็นี่ครับตาข่ายมันจะมีรอยต่ออยู่ ตรงกลางนี้ก็ย้ำด้วยตะปูนะฮะบางคนอาจจะใช้ฝาน้ำพัดลมนะฮะ ก็ง่ายนะครับ แต่ของเรา ขี้เกียจหาฝานะ ก็ตีพับตะปูเอาเลยนะฮะเนื่องจากนกพวกนี้เรี่ยวแรงมันไม่ได้เยอะมากอยู่แล้วครับ แค่นี้ก็เอาอยู่นะฮะ นี่บานพับ อันนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งของกรงตัวนี้ก็คือเราไม่ได้มีประตูสองชั้นนะฮะ เนื่องจากว่า ไม้หมดนะครับ ก็เลยได้แค่ประตูชั้นเดียวเราเลยทำเป็นประตูเล็กๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็ พยายามเอา น้ำเอาอาหารไว้ใกล้ๆนะฮะเพื่อที่อ่าแล้วก็ จุดสังเกตจะเห็นว่าเราจะเอาคอนขึ้นสูงไว้นะครับ เนื่องจากว่า เวลาที่เราจะให้อาหารเนี่ยก็จะไล่นกขึ้น คอนข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆ เอาน้ำเอาอาหารออกมาเปลี่ยนนะฮะ นี่ นกจะได้ไม่บินหนีออกมานะครับ ประตูนี่ก็คนเข้าได้นะฮะแต่ต้องมุดนิดนึงนะฮะลำบาก ลำบากนิดนึงแต่ก็เพื่อเอาไว้เข้าไปจัดพวก นี่ครับอ่า พวกอ่าลูกมะพร้าวนะฮะที่เป็นรังของนกนะฮะเดี๋ยวต้องเข้าไปจัด ต้องซื้อมาเพิ่มอีกน้อยนิดนึงนะฮะยังไม่เพียงพอกับจำนวน นกนะฮะ แต่ว่าเนื่องจากนกมันยังเป็น วัยเด็กอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะนกยังไม่ใช้นะฮะ ตัวกะลามะพร้าวนะครับ ให้ดูน้องนกของเรานะฮะ เป็นนกหงส์หยกนะครับ เรา เอามาทุกสีที่ร้านมีนะฮะก็มีสีเหลืองสีฟ้าแล้วก็ แฟนซีนะฮะ แฟนซีตัวข้างในสวยมากนะครับ เป็นสามสีนะฮะขาวฟ้าดำ ก็ รีวิวกรงให้ดู สั้นๆประมาณนี้ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าวิธีการทำแบบไหนนะครับ ก็ ทักเข้ามาได้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำคลิปอธิบายอย่างละเอียดอีกทีนึงนะครับ แต่จริงๆก็ไม่ได้ยากมากมายอะไรนะครับ ก็วันนี้ให้ดูกันสั้นๆประมาณนี้นะครับ เพื่อนที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ